ครับพี่เราไปไหนกันครับพี่ตอนนี้
จะพาไปที่ปากทางเข้าเหมือง นะครับ
เป็นเหมืองเหมืองที่เป็นเหมืองทองคำใช่ไหมครับ
เหมืองเป็นเหมืองทองคำแหละสมัยที่ ชาวฝรั่งเศสเข้ามาทำสัมปทาน
อ๋อ
อันนี้จะเป็นจุด เริ่มต้นปากทางเข้าเหมืองเดี๋ยวจะมี อุโมงค์นะครับให้เราได้เห็นเพราะเมื่อก่อนเนี่ย การเข้าออกก็ใช้การขุดเจาะ
ครับ
นะครับใช้วิธีการขุดเจาะ
ป่ะทางนั้นตามไปดูกัน
อันนั้นก็เหมือง
จ้ะ ไม่ใช่ไอ้ทำไมไอ้ไม่ใช่ไอ้ นี่ครับเหมืองตอนนี้เหมืองทองกำลังข้ามลำห้วยเพื่อจะมาดู นะครับ
ได้มาได้ไม่เป็นไร
มาดูถ้ำที่เขาทำเหมืองทองคำกันนะครับ นี่
ถ่ายรูปหน่อยสิครับถ่ายรูปหน่อย
<laughs> เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะไปรอดไม่รอด อ่าไม่น่าจะยากครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่แบบอยู่ใน ปลอดภัยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมกันข้างในนี่
เอาใครจะมาไหม
นะครับ ข้างใน
เดี๋ยวโยนไม้ไป
ในถ้ำนี้ครับ ตัวนี้คือ
อันนี้คือปากจุดแรกของปากทางเข้าเหมือง
ปากทางเข้าเหมือง
อ๋อลงไปไป
ฮะ
เขา
ซึ่งซึ่งสามารถทะลุไปเขาอีกลูกนึงได้เลย
โห
ไปชายชายแดนมาเลยเลย
ตอนนี้ตอนนี้
ทะลุฝั่งเลยเหรอ
เขาบอกว่ามัน
พวกนี้เราเข้าไปไม่ได้เพราะเป็นดิน
อ๋อดินแฉะ
ดินเป็นดินร่วงซุย
แล้วใช่เดี๋ยวมันจะร่วงใส่
อ๋อ
เอ่อถ้ามันขึ้น
อันตรายอันตราย
ดินร่วงซุยมันไม่ใช่ภูเขาหิน
แต่แต่ว่าเราเราส่องดูปากทางแล้ว
ก็เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็คือตรงเนี้ยเป็น
มันมันจะถล่มใส่
ครับ
จุดลำเลียงทองไง
อ๋อ
ลงมาเนี่ยนี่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 เขาใช้ลอกแบบรถไฟอ่ะ
ไหลมานี่เลย อ๋อ
อ๋อ
เป็นรางรถไฟอ่ะเออลงมาเป็นแบบลากรางรถไฟเ
อ๋อ
แล้วทางเข้าเหมือง
มื่อก่อนมันมีรางรถไฟนะเป็นแบบรางรถไฟลงมานะ
เดี๋ยวก่อน
ไหน
ก็หมายความว่าถ้าเข้าไปในอย่างเงี้ยมันก็คือยังเป็นถ้ำ
ใช่ใช่
ก็คือเป็นถ้ำแล้วเขาก็ขุด
อยู่อยู่ข้างบนนู่นเหมืองทองจริงอยู่ข้างบน
ขุด ข้างบน
เออ
มันจะเป็นที่โล่งหรือว่ายังเป็น
มาแล้วครับเราจะมา
ใช่เป็น
ถ้ำ
สาธิตวิธีร่อนทองให้พ่อแม่พี่น้องเราดูนะครับ นี่เราต้องไปต้นน้ำนิดนึงนะครับ โยกโยกอย่างนี้อย่างนี้ นี่แหละครับตอนนี้เรากำลังมาหาทองเพื่อเอาไปแจกสมาชิกแบรนด์ไมล์เรา นะครับ <laughs> นี่พี่เขาจะค่อยๆร่อนให้นะครับ นี่เลยนี่เลย
ใช้ความพยายาม
เป็นเป็นเส้นทางนะครับสายทองคำที่ในตำนาน ที่เราเคยดูในข่าวหรือใน YouTube นะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาสัมผัสของจริงเลย นี่ครับเริ่มเห็นวิบวับวิบวับ
ก็อิงกับธรรมชาติไง มีไหม
อืม
ฮะ
มีทรายที่เขาทำข้างบนมันไหลมา